เขายางไปน้ำนั่นเขายางไปน้ำคานน้ำ
บ่บ่ต้องบ่ต้องเอาสิเอาสิไป
จริง
เอาสิตาตา
ปิดแพ้มันมันมาลงทีละตัวนี่มันพังบึ้ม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 ลง
ตาตา
ตาเล่ตาเล่
ตาเล่พาหนูไปขี่รถไปไปไปลุกขึ้น
ไปขี่รถกับตาเล่ไป
จะไม่จับของมือแม่เลย
เอาไปไปขี่รถกับตาเล่ไปลูกไปไปขี่รถกับตาเล่นะ
เรียนใส่ว้าบาทเลย
เอารอให้ข่อยเฮ็ดอันนี้สักก่อน
ไปลูกไป
มา
หนูจะรองเท้าก่อน
อู้หนูใส่รองเท้าก่อนอืม
เออหนูใส่รองเท้าก่อน
อย่าไปทำไม
เอาเอาเอาจะมาให้อ่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะไป บ่ได้เฮ็ดหยัง เขาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดน้ำเฮา ที่อยู่กับยันนี่ล่ะกลับไปกลับมานี่
ไหนจะขึ้นตรงไหน ใส่รองเท้าไม่ถูกข้างใส่ไหม
หันมาพี่หันมาพี่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ อันนี้วันนี้มดแดงนี่เหมือนเนาะ
เออ เสียน้ำเสียน้ำไล่ ผู้ใดเพิ่นตักทีมไหมประเด็นเจ้าสัตว์เอาทีมไหม
ฮะ
เพิ่นเอาเฮ็ดแม่เอาตักทีมไหม
เห็นเขาตักเขียวๆถิ่มก็ไปตักถิ่มน้ำเฮา
โอ้ my god
ปุ่น โอ้ my god
ว่าเห็นข่อยว่าตีอีหยังก็พ่อ
ว่าต้องรับหรอกพ่อ
<laughs> ดอกจันก็ต้องรับดอกพ่ออันว่าคนเฮา
อืม ปุ่น ขาย่างขึ้นแน่ ขาย่างขาย่าง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่โดพี่แม่แกกันจ้า
โคตรโคตร
จ้า
โคตรเบื้องนั้นอย่าง
มีจังหลอดบ่เนาะตาดิ เบิ่งเพชรกับบ่ย่านเนาะ
เออ
บ่อยเดี๋ยว
เป็นกวนย้ายตาเลยพาขี่รถ
มากอดเอวตาไว้เนี่ย
เฮ็ดแล้วแล้วย้ายก็สิไปซอย
ไปไหน
เอาคือเก่า
ตาเล่เอาน้องขี่มอเตอร์ไซค์
บายบายเพื่อนเพื่อน
เอาเติมน้ำมันไว้จักสองร้อยนี่
ซาเล้งบ่อยู่ขี่มอไซค์เอา
โอ้โอ้โอ้ลงลง ปุ่นตาปอไปซื้อมากันแล้วแล้ว ระวานอยู่บ้านหลุบลาว
ใช่พ่อเสีย คือคือว่าเรา
พ่อพ่อเอาเงินไหนตาพลไปซื้อผมซื้อรถ
ได้กินมาแล้ว
ท่านเจ้าก็ไปซื้อ
พ่อกับมีได้หรอเงิน
นั่นละ
น้องปล่อยว่ามีหรอก
คอยสิตำบะคุ้งกินข้าวกับหมกปลานี่แม่
มันไม่
คอยอยากกินข้าวแล้วเขาพ่อทาแล้ว
บ่น้อยเด้อนั่นตัวใหญ่อยู่เด้อนั่น
กินเปรี้ยวเลย ยังไงหาใส่
กินโลดเพิ่นกินผู้เดียวเด้อเพิ่นบ่ได้กินฮัลโหลสวัสดีค่ะก่อน
พอแล้วเหรอลูก สวัสดีค่ะ
น้องพลอย
เทสคนเนี้ย
เฮ็ดเต
ไอทิพย์ตัวนี้ จ๋า
คอยกะหลงอยู่น้ำซูมือก็กะหลง
เราให้หน่อย
จ้า
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้สวัสดีค่ะคุณยายยังอ่ะ
โอ้
อ้วย
หอมเท่าไหร่แค่นั้น
เอา
น้องพลอยสวัสดีค่ะยังคะ
หนูไม่ออกไปข้างนอกแล้วเหรอ
น้องพลอยสวัสดีค่ะยังคะ สวัสดีค่ะก่อน จ๊ะเอ๋
อีพ่อกินหมกปลาซิวบ่น้อยพ่อบ่อยหนูไม่พ่อบ่อยมากอยู่ อูไปให้ไปเอาไม้ไม้ก่อนยังเกี่ยวมาเฮ็ด ไอ้สิอูไปให้เขา
ต้องออกเอาอันนี้
กิน
ตัวใหญ่
ปลาไหลค่ะพี่น้องปลาไหลอยู่ด้วยกัน
สองตัว
โอ้หามาเติม
โอ้ถอดเกิบไหมเอาซิดอะไร
เสร็จแล้วจ้า พอแล้วจ้า หลายน้ำแล้ว เอาโทรศัพท์ให้น้องนี่นะในกระเป๋าซะบัดนี้ มาให้ได้เบิ่งจักเทีย มันเล่นอย่างเดียวเลยมาตั้งแต่ปุ่น
ไม่ใช่บันบากไม่ใช่บันบากเมาเด้อปะซิวทางแดง
อืม <laughs>
เออย้ายหวังย้ายหวัง ปลาน้อยปลาซิว
ซุปปลาคอมันน่ะนะอยากมาเอาไปกินเด้อมื้ออื่น
ปลาข้อน้อยก็มี เหรอ ว่าแต่ย้ายน้องเฮ็ดปลาแดกน้อยเท่านั้นล่ะผู้เฒ่า จะเฮ็ดให้กันจำแตะแปะแปะแปะ คันอู้แล้วก็แม่ก็สิกินบ่เหมือจ้าจ้า อะไรนะลูก